ประเด็นทางเศรษฐกิจกันเลยนะคะ ไปดูเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ หลังจากมีการเปิดประเทศเต็มรูปแบบแล้ว เมื่อวานนี้เราคุยกันรัฐบาลตั้งเป้าไว้บอกต้องได้ 10 ล้านคนนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องเอาให้ได้นะคะ
ครับ
แต่ถึงอย่างนั้นค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกให้มั่นใจมากขึ้นเนี่ยต้องเดินหน้าเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงให้ถึงตี 4นะคะคุณสิริมาจะได้ดึงดูดนักเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะบางคนบอกว่าตี 2เนี่ยมันเร็วเกินไปกว่าจะเริ่มเที่ยวก็คือเที่ยงคืนแล้วนะคะถ้าปิดตี
ค่ะ
4เนี่ยอาจจะทำให้เงินสะพัดมากขึ้นนะคะนี่จึงเป็นแนวคิดที่ทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาเดินหน้านะคะแล้วก็บอกนะคะว่าเรื่องของการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงตั้งแต่ ช่วงเวลาหัวค่ำไปจนถึงตี 4เนี่ยค่ะเขาก็บอกนะคะว่าจะมีการเสนอให้ครม.พิจารณาได้ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะคะถ้าเห็นชอบจังหวัดแรกที่จะเปิดถึงตี 4เลยก็คือจังหวัดภูเก็ตค่ะทำไมต้องเป็นที่ภูเก็ตนะคะบางคนก็บอกนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะเป็นหมุดหมายหนึ่งที่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าจะเปิดถึงตี 4ทันที คุณพิพัฒน์บอกนะคะว่าการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงถึงตี 4จากเดิมที่เปิดถึงตี 2เนี่ยจะเสนอให้ครม.พิจารณาได้ในวันที่ 15 พฤศจิกายนก่อนการประชุมเอเปก 2022 นะคะซึ่งถ้าหากครม.เห็นชอบแล้วก็กระทรวงมหาดไทยสามารถออกข้อยกเว้นได้ทันทีก็จะสามารถดำเนินการได้ทันทีเช่นเดียวกันเพราะก็พร้อมอยู่แล้วนะคะซึ่งพื้นที่ที่เสนอไปก็คือถนนบางลาจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาสมุยพัทยาแล้วก็กรุงเทพกรุงเทพเนี่ยจะจำกัดอยู่3พื้นที่คือถนนข้าวสารซอยคาวบอยแล้วก็ซอยพัดพงนะคะเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนแนวโน้มตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงที่เหลือของปีนี้คุณพิพัฒน์บอกว่าจะต้องทำให้ได้ 2,700,000 คนเพื่อให้ทั้งปีมีนักท่องเที่ยว 10 ล้านคนซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ขณะนี้ก็เห็นสัญญาณที่ดีของตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวไทยต่อเนื่องยกเว้นประเทศเดียวค่ะจีนที่ยังไม่สามารถเดินทางมาได้เพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกให้คนจีนเดินทางออกนอกประเทศนะคะแต่อย่างไรก็ตามคาดหวังเหมือนกันว่าการที่นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนจะเดินทางมาร่วมประชุมเอเปกในไทยจะมีการหารือร่วมกันให้ปลดล็อกเป็นบางมณฑลของจีนแล้วก็สามารถทำให้คนจีนมาเที่ยวไทยได้อีกครั้งนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เอกชนค่ะโดยคุณสิทธิวัฒน์ชีวรัตนพรนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าแอตตาก็บอกนะคะว่าซึ่งการประชุมเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ยค่ะสำคัญเลยนายกควรจะใช้โอกาสที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเข้าร่วมประชุมด้วยหารือเรื่องการปลดล็อกให้นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวไทยได้แต่ สำคัญกว่านั้นก็คือต้องใช้ศิลปะในการเจรจาให้ได้มากที่สุด
ครับ
เนื่องจากจีนเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ที่รายงานกันไป คุณวินิษฐายังบอกเลยนะคะว่าจีนยังคงใช้มาตรการซีโร่โควิดอยู่เลย
ครับ
ถ้าหากว่าเราเนี่ยไปขอให้จีนส่งนักท่องเที่ยวมาตรงๆ ทางการจีนเขาก็อาจจะแบบว่าตอบได้ลำบากอะค่ะศิลปะในการพูดที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าไทยเนี่ยควรจะบอกว่า
เออ
รอรับนักท่องเที่ยวจีนอยู่ตลอดเวลานะอย่างนี้
อ่า
เผื่อเขาจะแบบปลดล็อกให้แต่ละมณฑลเนี่ยสามารถเดินทางมาเที่ยวไทยได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้แกมแบบถามบังคับนะแต่ว่าเปิดช่องเลยพร้อมเสมอเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะขอให้บอก
อืม
ประมาณอย่างนั้นนะคะ
นะครับเพราะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายประเทศเนี่ยคาดหวังเพราะว่าเดี๋ยวจะปีใหม่แล้วก็คาดหวังว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเที่ยวกันเยอะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อีแทวอนนี่อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วนนี้ก็คิดเยอะเหมือนกันนะคุณสิริมาว่าอย่างน้อยๆที่ไหนที่คนเยอะๆเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ไปเที่ยวนะครับ
ใช่ ค่ะบางคนก็คำนึงถึงความปลอดภัยคือมันไล่มาตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ผับไฟไหม้ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับ
รวมไปถึงที่อีแทวอนที่เกาหลีด้วยนะคะซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เกิดในประเทศไทยบางคนก็อาจจะฉุกคิดว่าถ้าหากว่าไปรวมตัวกันอยู่มากๆเนี่ยค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าเรื่องนี้นะคะทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกนะคะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยสามารถเฉลิมฉลองกันได้ตามปกติเพราะว่าได้มีการประสานตำรวจท่องเที่ยวให้จัดกำลังเพิ่มเติมแล้วก็เข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยทุกกรณีด้วยนะคะรวมไปถึงการบริหารจัดการความแออัดแล้วก็การทำความเข้าใจกับคนที่ต้องการจะรู้ว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหนโดยเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ได้สั่งการให้ผู้การทุกคนเร่งสำรวจพื้นที่การจัดงานเทศกาลแล้วก็ให้ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกาหลีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในพื้นที่ของตัวเองด้วยนะคะไปดูตัวเลขกันหน่อยเราย้ำกันทุกวันเลยนะคะ10 เดือนมกราคมถึงตุลาคมปี 2565 เนี่ยค่ะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยแล้ว7,600,000 กว่าคนเป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซียมากที่สุดนะคะ 1,290,000 กว่าคนรองลงมาเป็นอินเดียค่ะต่อมาเป็นประเทศลาวกัมพูชาแล้วก็สิงคโปร์เดินทางมาเข้าที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมากที่สุดเลยนะคะ 4,23,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเลยนะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นภาพที่มีโอ้โหจำนวนผู้โดยสาร
ครับ
เต็มไปหมดเลยนะคะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเดินทางมาจากต่างประเทศใน flight ช่วงบ่ายๆจะเป็นช่วงขาเข้าค่อนข้างเยอะนะครับจะมี
ค่ะ
flight ที่มาจากยุโรปด้วยแล้วก็ flight จากเอเชียด้วยตั้งแต่บ่าย 2จนถึง4โมงเย็นจะมีเที่ยวบินค่อนข้างเยอะคือเฉลี่ยเนี่ยอย่างต่ำ1ชั่วโมง20
ค่ะ
flight เป็นอย่างน้อยนะครับแต่มันมากกว่านั้นแน่นอนนะครับก็อาจจะทำให้การที่จะต้องรอคิวตรวจพาสปอร์ตเนี่ยอาจจะล่าช้าไปบ้างอย่างที่เคยมีภาพปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าทางสนามบินก็ออกมาระบุนะคะบอกว่าได้มีการเข้มงวดการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ครับมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมในช่วงจริงๆใกล้จะถึงปีใหม่แบบนี้แทบจะทุกธุรกิจนะก็จะเป็นช่วงที่กำลัง
ค่ะ
ถือว่าทำกำไรได้ดี แล้วก็คึกคักเลยทีเดียว